โรงงานไฟฟ้าแห่งแรกของไทยนะครับ โรงงานไฟฟ้าวัดเลียบนะครับ และบุคคลสำคัญครับที่นำไฟฟ้ามาสู่ประเทศไทยนั่นก็คือจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนั่นเองนะครับ และโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยครับก็ได้ก่อตั้งขึ้นในวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2441 ตั้งอยู่ในบริเวณที่ดินวัดราชบูรณะราชวรวิหารใกล้กับสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับ เป็นโรงไฟฟ้าชนิดพลังไอน้ำนะครับ ใช้ไม้ฟืน ถ่านหิน น้ำมัน และแกลบเป็นเชื้อเพลิง จึงมีไอน้ำพวยพุ่งออกมาตลอดเวลา และในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับก็ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด แต่มีการซ่อมแซมให้กลับมาดำเนินการได้ดังเดิมนะครับ ภายหลังที่เทคโนโลยีการสร้างโรงไฟฟ้าและการจ่ายไฟพัฒนาขึ้น และพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์รวมไปถึงวัดเลียบขยายตัวเป็นเขตชุมชน ที่มีประชาชนอาศัยหนาแน่นกว่าเดิมนะครับ โรงไฟฟ้าวัดเลียบที่เป็นโรงไฟฟ้าเก่า จึงปลดระวางลงเหลือเพียงพื้นที่เดิมคือการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบในปัจจุบันครับ